ต่อนะครับคลิป3นะครับเขาบอกว่า ร้านอาหารนะครับมีข้าวผัดและสลัดผักนะครับชุดละ35 บาทนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับชามละ25 บาทนะครับแล้วก็ไส้กรอกนะครับชิ้นละ5 บาทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้ากุ้งนะครับจานละ35 บาทนะครับน้ำอัดลมขวดละ5 บาทนะครับแล้วก็น้ำอัดลมทุกชนิดนะครับ ขอโทษทีครับน้ำเปล่าขวดละ5 บาทนะครับน้ำอัดลม ขวดทุกชนิดนะครับขวดละ10 บาทนะครับแล้วก็ไอศครีมนะครับถ้วยละ8 บาทนะครับขนมหวานต่างๆนะครับชิ้นละ10 บาทนะครับผมในนี้เขาบอกว่าวันก่อนที่จะถึงเวลารับทานอาหารกลางวันนะครับคุณครูได้อธิบายความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องเกี่ยวกับ ว่านะครับเราควรรู้จัก ใช้อย่างพอประมาณนะครับมีเหตุผลซื่อสัตย์อดทนและรู้จักการแบ่งปันนะครับโดยให้นักเรียนนะครับรวมแสดงความคิดเห็นนะครับถึง เวลารับประทานอาหารของทุกคนนะครับ ก็ไปซื้ออาหารนะครับที่โรงอาหารนะครับโดยมีครูเป็นผู้ช่วยเหลือนะครับในการจ่ายเงินและทอนเงินนะครับเก่งดาวและแพรวนะครับเดินไปพบโป้งนะครับที่ชวนไปที่โรงอาหารนะครับด้วยนะครับแต่โป้งบอกว่านะครับลืมนำกระเป๋าเงินมานะครับ ดาวบอกว่าไม่เป็นไรนะครับจะจ่ายเงินค่าอาหารให้ก่อนนะครับ เพราะวันนี้แม่ให้เงินมามากกว่าทุกวันนะครับโป้งดีใจและบอกว่าจะจ่ายคืนให้นะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับ ทั้ง4นะครับทั้ง4คนแล้วเลือกอาหารจากป้ายนะครับบอกอาหารราคาอาหารดังนี้นะครับเก่งนะครับกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ราดหน้ากุ้งนะครับ1จานนะครับน้ำอัดลม1ขวดนะครับแล้วก็ไอศครีม1ถ้วยนะครับส่วนดาวนะครับกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ1ชามนะครับแล้วขนมหวาน3ชิ้นนะครับผมต่อไปนะครับต่อไปแพรนะครับกินไส้กรอกนะครับแพรกินไส้กรอกนะครับ2ชิ้นแล้วก็น้ำอัดลม1ขวดนะครับส่วนโป้งนะครับกินข้าวผัดไก่นะครับและสลัดผักนะครับ1ชุดนะครับแล้วก็น้ำเปล่า1ขวดครับผม ในที่นี้นะครับเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวครูขอลบตรงวิธีคิดตรงนี้ก่อนครับเขาบอกว่านะครับข้อ1นะครับเก่งนะครับจ่ายค่าอาหารนะครับทั้งหมดกี่บาทนะครับในเราก็มาดูตรงนี้นะครับว่าเก่งกินอะไรบ้างนะครับในที่นี้ เก่งนะครับกินก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะครับ1จานนะครับก๋วยเตี๋ยวราดหน้า กุ้งนะครับ1จานเท่าไหร่ครับเรามาดู35นะครับแล้วก็35ตั้งนะครับ35เขียนรอก่อนนะครับ35แล้วก็น้ำอัดลมครับ1ขวดน้ำอัดลมตรงนี้ทุกชนิดก็เท่าไหร่ครับ10 บาทนะครับก็เขียน10รอนะครับแล้วต่อไปไอศครีมนะครับไอศครีมเท่ากับ8ครับ เสร็จแล้วเราก็ได้ ตัวเลขมาทั้งหมดแล้วเราก็ไปทำอะไรครับบวกนะครับ5 8บวก5นะครับ8บวก5เป็น13นะครับ0ไม่มีค่านะครับ8บวก5 13ใส่3ทด1นะครับผม3บวก1เป็น4นะครับ3บวก1เป็น4ทดที่1ว่าเป็น5นะครับคำตอบคือ53ครับในข้อ1นี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะครับ53นะครับผม53นะครับผม นักเรียนลองคิดดูนะครับ ดูจากแผ่นที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับ หน้าถัดไปนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ อันนี้ง่ายๆ อันนี้ก็คือการคูณนะครับ4คูณ1เท่ากับ4นะครับ เขียน4ลงไปนะครับ แล้วก็3คูณ20 3คูณ0ได้0นะครับ3คูณ2เป็น6นะครับ ก็เป็น60นะครับในที่นี้เขียน60ลงไปครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ข้อ2เหมือนกันครับ6คูณ0ก็ได้0นะครับ6 1ครั้งเป็นอะไรครับ เป็น6นะครับ60แค่นี้นะครับ ส่วนข้างล่างเป็นถ้วยน้ำใช่ไหมครับแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำ5 4เป็นอะไรครับ5 4 20ก็เขียนมาแค่อย่างนี้ครับนักเรียน ครับ9 1 9อันนี้ก็2 9 1 9 2 8 3 7 2 6 5 4 5 6 5 4 7 6 3 9 8 7 2นะครับ เขียน7 2มานะครับ ผมท่องใบท่องคูณนะครับ ลักษณะแบบนี้อีก2ข้อนักเรียนทำนะครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือการคูณนะครับ อันนี้นะครับโจทย์ได้มาได้ยังไงครับ3คูณ15นะครับก็เขียนมาตรงนี้3คูณด้วย15นะครับตอบ45นะครับลองคูณดูนะครับ5คูณ3 15ได้ไหมครับใส่5นะครับทด1นะครับ ต่อไป3คูณ1เป็น3ทด1ก็เป็น4ครับตอบ45แล้วก็เขียนตรงนี้มาครับประโยคสุดท้ายสุดท้ายได้คุกกี้นะครับ45ชิ้นนะครับอย่างนี้เราก็เขียนมานะครับ45ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวข้างล่างมัน2ข้อเรียนฐานนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็วิธีทำเหมือนเก่านะครับ ข้อนี้วิธีทำเหมือนเก่าหน้า206นะครับ วิธีทำเหมือนเก่านะครับ อันนี้เราเขียนโจทย์ถึงตัวเลขนี้นะครับ ลักษณะเหมือนเก่านะครับ ปูจัดช่อดอกไม้20ดอกช่อนะครับ เราก็เขียนไปนะครับ ปูนจัดช่อ ดอกไม้นะครับ ดอกไม้20ช่อนะครับ แต่ละช่อมีเท่าไหร่ครับ เราเขียนนี้โดยใช้แต่ละช่อนะครับ แล้วก็ใช้ดอกกุหลาบอีก9ช่อเราก็เขียนตรงนี้ครับ โดยใช้กุหลาบ9ช่อครับ โดยใช้ กุหลาบสามารถตัดโจทย์ได้นะครับ ช่อละ9ดอกครับ เดี๋ยวเราจะเอามาคูณกันนะครับว่าเป็นเรื่องการคูณเราใส่เครื่องหมายคูณนะครับ9คูณ0ได้0นะครับ9 2 18นะครับนี่ครับได้คำตอบแล้วแป๊บเดียวนะครับ18นะครับ ต่อไปเราอันสุดท้ายเราก็เขียนมาปูนต้องใช้ดอกกุหลาบทั้งหมดนะครับ ปูนใช้ ดอกกุหลาบ ทั้งหมดนะครับ180ดอกนะครับผม ตอนนี้เราเขียนเหมือนเก่าครับตอบมาตอบ ปูนต้องใช้ ดอกกุหลาบนะครับ180ดอกครับ แค่นี้ครับผม ต่อไปครับหน้าข้างหน้าข้างคือการคูณลักษณะเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือ3คูณ2เท่ากับ6นะครับ44คูณ10ก็เท่า40ใช่ไหมครับใส่40มาครับ8คูณ1เป็น8นี่ครับอันนี้นักเรียนน่าทำได้นะครับ ต่อไปด้านล่างนะครับคือตัวอย่างเขาบอกนำตัวอักษรเป็นคำตอบนะครับเติมลงในตารางที่1นะครับมาใส่ใน ตรงกับตารางหมายเลข2คือจากคำในนี้ครับมาใส่40อันนี้ก็คืออะไรครับเนี่ยเราเดี๋ยวคิดคำได้นะครับ40อันนี้ก็คืออะไรสระแอนะครับเห็นไหมครับเราคิดได้40อย่างเงี้ยเราก็มาใส่นะครับ สระแอนะครับ ต่อไป24คำตอบอะไรได้24นักเรียนก็เอามาใส่ตรงนี้ครับเอาตัวด้านหลังนี้ครับมาใส่นะครับตัวด้านหลังตรงนี้นะครับตัวด้านหลังนี้ครับมาใส่นะครับ อันนี้40ก็คือสระแออะไรอย่างนี้นะครับได้คำตอบตรงนี้ครับเรามาใส่ให้ตรงกับตัวเลขเฉยๆครับอันนี้3คูณ2เป็น6นะครับเราใส่6มาคือสระอานะครับตรงนี้ นะครับอันนี้สระอาอันนี้8อะไรได้8ครับอันนี้8นะครับใช่ไหมครับเราคิดได้8ก็คือออ่างครับนี่เราออ่างใส่ครับ ที่เหลือนักเรียนทำนะครับง่ายๆนะครับตรงนี้ ต่อไปนะครับอันนี้คือแบบฝึกหัดนะครับทบทวนบทเรียนที่เราเรียนมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวอันนี้นักเรียนทำเองนะครับผมอันนี้ทบทวนความรู้นะครับ นักเรียนทำเลยนะครับอันนี้ทบทวนความรู้นะครับผม จนถึงหน้าที่216นะครับวันนี้ครูขอจบการสอนภาษา คณิตศาสตร์นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ